สามสิ่งที่คุณต้องรู้ถ้าวันนี้คุณจะเปิดร้านนวดและสปา หลายๆคนกำลังวางแผนจะเปิดร้านนวดและสปากันอยู่ และครูมดก็เชื่อว่าหลายๆคนคิดว่ามีเงินหนึ่งก้อนก็สามารถเปิดได้ง่ายๆแล้ว แต่มันจะง่ายกว่านี้อีกค่ะถ้าคุณรู้สามเรื่องนี้ ข้อแรกเลยก็คือรู้ว่าร้านของเราจะทำเมนูบริการอะไรบ้าง ที่เป็นเมนูเด็ดของร้านเรา อันนี้สำคัญเลยนะคะ เพราะจะทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำอีก ข้อสองต้องรู้ว่าต้องใช้พนักงานกี่คนและหาพนักงานที่ไหน อันนี้คือหัวใจสำคัญของร้านเลย และข้อสามคือการขออนุญาตยังไงให้ผ่านในรอบเดียว หลายคนคิดว่าตกแต่งร้านสวยๆก็ขออนุญาตผ่านแล้ว แต่จริงๆแล้วมันมีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเอกสารชุดนี้ค่ะทุกคน หลายคนไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เวลามาตรวจเขาตรวจอะไรบ้าง และวันนี้ถ้าคุณได้รู้ว่าเอกสารชุดนี้มันซ่อนอะไรไว้ คุณจะสามารถตกแต่งร้านได้ตรงใจตัวเอง ถูกใจลูกค้า และตรงตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะสำหรับลูกค้าแคตตาล็อกสปาของเรา เพียงสั่งซื้ออุปกรณ์สปากับเราอะไรก็ได้ค่ะ ได้รับไปเลยค่ะเอกสารในการเริ่มต้นเปิดร้านตกแต่งยังไงให้ตรงใจนะคะ และที่สำคัญเรา support ในเรื่องของพนักงานด้วยค่ะ คุณไม่ต้องกังวลในเรื่องของการหาพนักงานเลย ใครดูคลิปนี้จบสนใจจะเปิดร้านสนใจคอร์สเรียนสนใจอุปกรณ์สปา พิมพ์คำว่าสนใจกลับมาหาน้องแอดมินนะคะ แล้วน้องแอดมินจะส่งรายละเอียดให้ค่ะ สวัสดีค่ะ